Without you. I hear your names in my ears. I see your face in my eyes, and my head is spinning round again tonight. Tonight.
เนี่ยโอ้โห
<laughs>
เมื่อกี้ที่ตั้งใจฟังเสียงในขนลุกครับโอ้โห
โอ้โห
จริงๆน้องเสียงดี
เขาเสียงดีอยู่แล้วแต่เขาเล่นเรื่องสี่แผ่นดินที่ไปดูมาละครเวทีเล่นเป็นน้องพลอย
มีพรสวรรค์มาก ครับผม
แน่
ตอนสาวโอ้โห
ใช่ เลย
เขาเปลี่ยนตัวตอนเขาเปลี่ยนเขาเล่นโชว์เปลี่ยนตัวกันตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เรื่องดนตรีเนี่ยคือ confirm เลยว่าน้องมัดหมี่เนี่ยเก่งจริงมีพรสวรรค์มากนะครับเชื่อไหมครับว่าความสามารถในการแต่งเพลงของน้องมัดหมี่เนี่ยสามารถทำเสร็จได้ภายใน 20 นาที
อ่ะก่อนอื่นเมื่อกี้เพลงอะไรคะน้องหมีเป็นซิงเกิลของน้องหมี
ชื่อเพลง Pictures in My Mind ค่ะ อันนี้มันมีทำเอง เป็นแบบ
นี่
เราเขียนเองขึ้นมาแล้วก็เราจัดทำดาวน์โหลดเองเลยทำกับรุ่นพี่
ครับผม
แล้วก็คิดว่าอยากจะทำปล่อย แล้วก็ตอนนี้ออกมาแล้วใน iTunes ก็สามารถดาวน์โหลดได้
ออกมาแล้ว
แล้วก็จะมีรหัสด้วยจริงๆ ก็ไปฟังใน YouTube ได้ด้วย
อ่ะ
Search Pictures in My Mind
บอกฝากบอกได้ไหมคะว่าจะดาวน์โหลดยังไง
ขอโทษนะคะ มีโพย
อ่ะ
มีโพยมีโพย
ขออนุญาตนะคะ มีโพยค่ะ
ได้ครับรายการเราดูโพยได้
นะคะ ค่ะก็ Pictures in My Mind นะคะ
ครับผม
ค่ะก็คือเป็นเพลงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลง emotional soulful เป็นแบบ
โอ้โห
โอเค
สไตล์แบบ
เอาไล่ยาวเลยลูก
อารมณ์นะคะ ค่ะก็ฟังได้ใน YouTube นะคะ ใน YouTube ชื่อ Pictures in My Mind ในชื่อของมัดหมี่
คือเราเข้าไปแล้วก็ search พิมพ์เข้าไปเลยเจอเลย
พิมดาว Official Search ไปเลยแล้วก็ฟังตอนนี้โหลดได้แล้วนะคะ ใน iTunes Deezer KKBox นะคะ หรือว่า Rdio นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดที่ดอกจัน 492 278 759 ค่ะ
นี
อือหื
่
อ
ดูโพยเลยนะคะ
ดูโพยไม่พอ
ขอดูค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการแต่งเพลงความสามารถในการแต่งเพลง
อ่า
ค่ะ
ของน้องมัดหมี่เนี่ยสามารถแต่งได้สดๆเลยนะครับภายใน 20 นาที
ค่ะ ใช่
จริงก็เปล่ามันมี
จริงค่ะก็เคยแต่งให้คุณแม่คุณพ่อแล้วก็มัด
จริง
อืม
มุก
อ่า
เคยแต่งให้หมดแล้วกับ น้องๆแบบคนที่แบบสนิทคนในครอบครัว
อ่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้เราไม่สนิทมากแต่คุณแดนสนิทใช่ไหม
สนิทพอ
พอ
นะ
สมควร
สมควร
ครับ
แต่งเพลงให้รายการเราได้ไหมคะ
ได้ค่ะมันมีขออิงจากเพลงมัดใจที่เคยแต่ง แล้วกัน
อ่า
ครับผม
นะคะก็เพิ่งแต่งเมื่อกี้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ก็มีโพยอีกแล้ว
การันตีว่าเพิ่งแต่งจริงค่ะ
เมื่อกี้นี้ เพิ่งแต่งจริงๆครับผม
จริงเมื่อกี้เลย
เพราะมาตอนแต่งหน้าเสร็จคุยกันเสร็จปุ๊บ
ครับ
คุยกับทีมงานถามว่าแล้วเพลงที่แต่งมาอุ้ยลืมค่ะหายแวบไปปุ๊บกลับมามีเพลงแล้ว
ใช่
ใช่
อ๋อ
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะก็คือกับรายการนี้เลย
ค่ะครับผม
มีคนเคยมาถามว่าดูหรือยัง พลาดไม่ได้สักครั้งกับเรื่องราวดีๆ
อ่า
พิธีกรยอดฮิต พี่แตงพี่ก้องพูดคุยสนุก
โอ้โห
ต้องเซเลบริเอ้ย ต้อง Celebrity Wanted
อ้าว
อ้าวตบมือหน่อยโอ้โห
อะไรอ่ะ สดๆเลย
สุดยอด
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมาก
แล้วแต่งเข้าแบบ เข้าพยัญชนะด้วยนะ
คือโน้ตเขาแบบว่าสุดยอดนะครับ
อีกทีไม่อีกทีอีกทีอีกทีได้ไหม
สูงต่ำ
อีกทีเหรอ
อ่ะอีกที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 
เข้าไปอีกทีนึงเออ
โอ้ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวไม่ซ้อมใหม่
ถ้าขออีกทีอีกทีครับ
อ่ะค่ะ มีคนเคยมาถามว่าดูหรือยัง
อ๋อ
พลาดไม่ได้สักครั้งกับเรื่องราวดีๆพิธีกรยอดฮิต อย่างพี่แตงพี่ก้องพูดคุยสนุกต้อง Celebrity Wanted
นี
เอ่
ชอบมากเลยแตงโอ้โห
เก่งมากเลยครับผม
จะไปเป็นเพลงประกอบได้ไหมคะ
ได้เลยอยากทำเดี๋ยวขอลองทำเลยนะอ่า
เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องเพลงของน้องมัดหมี่ที่ออกทาง
อ่า
iTunes ไปแล้วนะครับตอน
อ่า
ค่ะ
นี้นอกจากความสามารถทางด้านดนตรีแล้วยังมีด้านการเขียนหนังสืออีกก็
ใช่ค่ะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่น้องมัดหมี่เขียนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังขายตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะก็ยังได้รับความนี่ค่ะเห็นอยู่ตรงนี้เลยมัด
นั่นคือ
นี่
ใจ
พี่ช่วยหยิบให้
มัดใจค่ะเป็นหนังสือที่รวบรวมคำคมมันมีตั้งแต่มันมีเริ่มเขียนมาตั้งแต่ม.5 นะคะเป็น
อืม
ครับ
หนังสือที่รวบรวมคำคมของมันมีเองรวมถึงประสบการณ์การเดินทางหรือว่าการพบเจอแรงบันดาลใจต่างๆรวมถึงครูทุกหม่อมน้อยก็มีอยู่ในนี้ด้วยที่
อืม อืม มีด้วยเหรอคะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงอันนี้
ใช่ เราลูกศิษย์หม่อมน้อย
คือปีที่แล้วเนี่ยผมขอบอกกันผมยังเป็นพระอยู่ในวัดตอนนั้น
ใช่ค่ะยัง
อืม
ก็คือได้สนทนาธรรมกับน้องมัดหมี่บ้างเป็นครั้งคราว
พี่แตง
อืม
นี่คือนึกไม่ถึงเลยว่าน้องมัดหมี่เนี่ยนะครับจะมีความแบบว่าความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีมุมมองทางโลกนี่กว้าง
ใช่
นี่ตัวอย่าง
มาก
บางครั้งการคิดให้ช้าลงสักวินาทีอาจทำให้ผลที่ออกมาดีกว่าเดิม
ครับ อ่ะ
คุณยายคืออะไรคะ
คุณยายสอนนะอันนี้
โอ้โห
เป็นอิงธรรมะนิดๆนะครับเพราะว่าเป็นการให้ส่ติกับผู้คน
ใช ใช่
แต่พูดถูกนะเพราะว่าไงไหมเพราะว่าการที่เราคิดช้าลงหน่อยหรือทำอะไรช้าลงหน่อย
ครับผม ครับ
ค่ะ
อาจมีผลที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้
ใช่ครับ
บางทีก็บอกตัวเองค่ะเพราะ
อืม
บางทีแบบเหมือนเวลาเราบางทีเรามีเรื่องกังวลเรากลับมาอ่านของตัวเองปุ๊บเฮ้ยอ้าว เราเคยคิดแบบนี้ทำเราก็กลับมา
ใช่
ใช่
เนี่ยชอบนี้เลย
บางทีประโยคง่ายๆที่เราอ่านแล้วมันประทับใจนะครับ
อันนี้ก็ดีนะคุณแป๊กก็ต้องใช้นะ
ค่ะ อ้าว
ผมเหรอ
เวลาคุณพูดกับแฟนคุณเนี่ย
ครับผม
วันใหม่เดือนใหม่
ครับ
ปีเดิมและคนเดิม
ไอ้ยา
น่า เข้าพี่แตงเลย
ตอนนี้ก็ประมาณก็ปีกว่าแล้วครับแหมใช้ได้อยู่
อ๋อ
ดีนะคุณดูสิเออนี่ขายที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆเนี่ยเราขายในของอมรินทร์นะคะ C1
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันมีก็มีขายเองด้วยสามารถติดต่อได้ที่
อืม อืม
มัดหมี่พิมดาว fc@gmail.com ค่ะ
ครับ
ก็จะมีทางแฟนคลับมา
อืม เล่มเท่าไหร่คะเนี่ย
เล่ม200 บาทค่ะก็จะเดี๋ยวถ้าติดต่อมาก็เดี๋ยวพร้อมลายเซ็นเลย
200 บาทนะคะ อ่า
ที่มาของหนังสือมัดใจนี่นะครับ
ค่ะ
มีที่มาที่แบบว่าพิเศษมากๆมาจากพวกหนังสือเหล่านี้เองครับผม
อ่า โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คือไดอารี่
เป็นสมุดไม่ใช่หนังสือต้องบอกว่าเป็นสมุด
เป็นสมุดจดที่จริงๆมีหลายเล่มมากจากที่ได้เห็นเพราะว่า
ครับ
อืม
มันมีจะเป็นคนที่มีอะไรก็จะค่อนข้างชอบเขียนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อันนี้เปิดดูได้ไหมครับเพราะว่าอ่านไดอารี่นี่ต้องขออนุญาตก่อน
บางอันบางอันนะคะได้อะค่ะอย่างอันเนี้ยได้อันนี้ Travel Journal ก็จะ
โอเคโอเคบางอันอาจจะมีความ ลับเนี่ย
เออ
มีแบบ
เดินทาง
มัดหมี่เซ 2012อันนี้ปี 2012นะคะ
เออ
เดี๋ยวให้เจ้าของเป็นคนเปิดให้ท่านผู้ชม
อืม
ก็จะมีอย่างเช่นวันที่เนี่ย18
ดูดีกว่า
มกราคมนะคะจดเวลาไปด้วยค่ะ
อืม เออ
บอกปล่อยใจให้ว่างจากทุกสิ่ง
เออ
ปล่อยใจแล้วทิ้งสิ่งกังวล
อืม
ปล่อยใจให้ลืมทุกสะสม ปล่อยทุกสิ่งพ้นใจสบาย
นี่โอ้
อ่าอันนี้คือเขียนไว้ตั้งแต่สมัยไหนครับเนี่ย
นี่
2012
2012ค่ะ
อ๋ออันนี้นะนี่โอ้โห
กี่ปีแล้วคุณแตง
ใช่
2 ปีที่แล้ว
5 ปีอ๋อใช่หรือจะพันอะไรอ่ะ
นี่2014พี่
<laughs> 2 ปี
โอ้ยตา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 ย
พี่ว่า2017
พี่ก้องก็ไปเร็วไปครับ
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อารมณ์แปรปรวน อย่าไปโทษการรวนของความคิด แต่มันเริ่มผิดปกติที่หัวใจ
อ่า
แน่
ถูก
ใช่ไหมคะ
จริงมันเมถูกต้อง
ตอนนั้นเรียนอยู่ ชั้นไหนครับ
เออน่าจะปีหนึ่งปีสองค่ะ
โอ้โหกำลังเริ่มมีความรักแบบว่าวัยรุ่น
ไอ้ยะ
เออนี่เกี่ยวกับความรัก
ก็บางอันค่ะแต่ว่า
ก็บางอันมันต้องมีประสบการณ์บ้าง
<laughs> ต้องมี puppy love อะไรเล็กๆน้อยๆบ้างอุยตาย
อ่ะ
ครับผม
นี่วันนี้มันเผาจริงๆนะเนี่ยวัน
อันนี้นี่คือเป็นหนังสือที่เขียนเยอะขนาดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะก็จะมีแบบ
เล่มอื่นพี่ไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ
อย่าเปิดก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะลายมืออาจจะอ่านไม่ออก
พี่กลัวว่าจะเจออะไรแปลกๆไปพี่ไม่กล้าเปิด
ครับผม
เห็นบอกว่ามัดใจเล่มสองเนี่ยต่อปีหน้า
อ่ะ
ใช่ค่ะ
จะเปลี่ยนแนวไหมเอาเป็นคำคมหรือว่าเป็นอย่างอื่น
คือเล่มสองเนี่ยเราคิดไปแล้วว่าจะเป็นชื่อการเดินทางของมัดใจ
อ
อันนี้เราจะ
ืม
อ๋อ
มีในเรื่องของการเดินทางและแรงบันดาล
ครับ
อืม
ใจเข้ามารวมถึงคำคมเราจะมี
อ่ะผมรู้แล้วผมแอบเห็นในอินสตาแกรมเขาบ้างแล้วแต่เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเป็นคนสาธยายดีกว่า
อืม การเดินทางของมัดใจ
ก็จะใช่ก็จะเก็บอย่างเวลาเราไปต่างจังหวัดเองหรือต่างประเทศ
เออ
เดินทางไปเที่ยว
ก็ตาม เดินทางไปเที่ยวเราจะได้แรงบันดาลใจตลอด
อืม
คือแรงบันดาลใจที่ได้เนี่ยจากธรรมชาติ
อืม
ครับ
หรือจากผู้คนที่เราเห็นนะคะบางทีนั่งอยู่คนเดียวนั่งกลางตอนนั้นไปเชียงรายอยู่เชียงของก็
อืม
แต่งเป็นเพลงได้จบเลย
โอ
ครับ
้
เพราะว่าเราได้เห็นธรรมชาติ
มันจะมีสมาธิเราจะอยู่กับตัวของเราเองอยู่ในธรรมชาติ
โอ้ โอ้
ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้มันเป็นดนตรีอะไรนะครับ
แล้วคุณแต่งได้ไหมคุณแตงคุณแต่งได้ไหม คุณแต่งได้ไหม
ผมเหลือไม่ได้สู้น้องเขาไม่ได้น้องเขาเก่ง
โอ้แต่บทความมีตั้งเยอะนะบทความมีตั้งเยอะเห็นอ่านใน
อ๋อ
Facebook พี่แตงก็มีอะไรดีๆเยอะเหมือน
ครับ
อ๋อพี่หาไม่เจอเลย
กัน อ๋อเหรอคะตายแหละ
รุ่นผมมัน inspiration มันหมดแล้วไฟหมดไฟ
โอ้อ่ะต่อไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมน้องแตง
หมดไฟ
ครับผมครับ
หายังไงดีคะ
ยังมีอีกครับผมก็
นี่ค่ะ
ความเป็น artist ของน้องเขาเนี่ยครับไม่จำกัดอยู่แค่การแต่งเพลงหรือว่าการเขียนหนังสือเท่านั้นนะครับยังมีการวาดรูปอีกด้วย
อ่า นี่ อืม อ่า
<laughs> ครับผม
นี่
เห็นว่าทำ canvas เนี่ยนะครับเป็นภาพวาด canvas เป็นกรอบสวยงาม
โอ้อันนี้น่ารักสวยอะน้องมะหมี่
ชอบไหมคะ
สีพวกนี้นี่เราเรียกว่าสีอะคริลิกใช่ไหมครับเป็นสีพลาสติก
<laughs> ปี 2010 ใช่ค่ะสีอะคริลิกค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วก็มันมีก็ทำเสร็จก็จะใส่กรอบไปติดไว้ที่ห้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม เออ อืม
ไปเรียนครูโตครูปาน
อื
นะคะก็จะได้เป็นเนี่ยค่ะจะมีหลายหลายรูปอยู่เหมือนกันที่
ม
หลาย painting ที่วาดเอง
อื
ครูโตก็คือหม่อมหลวงจิร
ม
จิระ
ธรจิรประวัติครับผม
อืมซึ่งก็เปิดสอนอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้
ใช่ครับที่
นะคะ
ที่วังมหานาค
วังมหานาค
เออ
ใช่ค่ะย้ายที่แล้ว
อ๋อย้ายที่แล้วใช่ไหมโอเค
เออนี่ก็น่ารักนะ
สมัยก่อนผมก็ไปเรียน
เออแล้วตอนเนี้ย
ใช่พี่แตงเป็นแบบ artist อ้าว
เลิกแล้ว
เขาเรียนตอนนี้เขาเรียนอีกอันอยู่
ค่ะ
เขาเรียนอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ผมว่าไปสเก็ตภาคเหนือแล้วเป็น portrait
เออเปลี่ยนสเก็ต
อ๋อเปลี่ยน
ครับผมอาจารย์สา
อ๋อ
สไตล์
วุธ
อาจารย์สาวุธเห็นบอกขายของเขาขายได้เยอะนะ
ครับผม
เหรอ
อืม ได้บ้างครับได้บ้างไม่ใช่ผมอาจารย์
โอ้ยสุดยอด เราต้องรอดู
<laughs> ไปช่วยอาจารย์ขายของ
อ่ะความ
อ๋อมีเคส iPhone ด้วย
ใช่ความมี
ต้องให้ดู
มีนี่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 
อ๋อยังไม่หมดอ่ะ
คือตอนนั้นเนี่ย
เป็นฝีมือภาพวาดของน้องแล้วไปสกรีนถูกไหมครับ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะไปสกรีนนะคะของ Pastel Creative ก็เป็นเขาติดต่อมาให้ทำคือเป็นหมอน
นี่ ไม่ขายเหรอ
ขายโอ้ยเดี๋ยวให้เลยค่ะ
เออ อ่ะ
ก็นี่จะเป็นมีทั้ง
อืม
iPhone 5 iPhone 4
แต่แสดงว่าเขาต้องเห็นความสามารถของเราจากที่ใดสักแห่งก่อนนะครับเขาถึง
อืม อ่า
ค่ะ
มาติดต่อให้เราไปวาดเนาะ
ใช่ค่ะเราก็สนใจชอบศิลปะอยู่แล้ว
นี่โอ้ดีเนอะน้องมันเป็นทุกอย่างเลยนะครบยกเว้นทำอาหาร
อืม ดี เป็นทุกอย่างจริง
รีบตอบไปเลยมาล่ะ
กำลังจะพูด
อ่ะ
ๆอ่ะ
ความสามารถยังไม่หมด
พูดถึงหน้าที่หน่อย
ค่ะ
ล่าสุดเธอรับราชการทหาร
อืม ครับผม
เป็นว่าที่ร้อยตรีหญิงนะฮะเป็นร้อยตรีหญิงนะ
ค่ะ เป็นว่าที่ร้อยตรีค่ะตอนนี้
ว่าที่ร้อยตรีหญิงพิมดาวพานิชสมัยนะฮะประจำการอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารบกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นทหารอ่ะ
คือจริง
นี่ดูจากรูปดูจากรูป
เออ
ๆอ๋อ
ดูจากภาพ
คือจริงๆต้องบอกก่อนค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าความฝันของคุณพ่อ
อืม
คือตอนเด็กๆมันมีเพิ่งรู้ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาอยากได้ลูกชาย
อืม
อันนี้คือเป็นนานหรือยังครับ
เป็นมาไม่นานมากค่ะก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราเริ่มเข้าไปช่วย
ก็ เพราะว่าพี่เพิ่งได้ยินข่าวไม่กี่วันนี้ว่าน้องแบบว่าใส่ชุดอะไรแบบว่า
อืม
ใช่ก็จะมีไปร้องเพลงใช่แล้วก็ตอนนี้คือเป็นว่าที่ร้อยตรีหญิงแต่ว่าเราบรรจุอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารบก
เป็นว่าที่ร้อยตรีหญิงแล้ว
นะคะแล้วก็ที่ไปที่มาเหมือนกับว่าเราจบทางด้านศิลปกรรมเอกไว้
อืม
แล้วก็
อืม
บวกกับความฝันของคุณพ่อด้วย
บวกความฝากคุณพ่อแล้วก็เพิ่งทราบว่ามีตำแหน่งว่างอยู่ที่กองเรือทหารบกคือครูพิเศษก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปคุยแล้วท่านก็ทางผบก็สนใจก็เลยติดต่อไปแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เราก้าวเข้าไปเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นทหารนะอยากเป็นทหาร
อืม
ครับผม
ของแผ่นดินตอนแรกๆก็ยังแบบ
ซึ่งได้มีส่วนร่วมในการรับใช้ชาติเนาะ
ใช่
เออ
แล้วพูดถึงตรงนั้นเนี่ยหน้าที่หลักๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ คือณตอนนี้นะคะณตอนนี้มันมีก็คือจะช่วยในเรื่องของจะมีการร้องเพลง
อืม
ครับ
อืม
นะคะซึ่งดนตรีเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยดนตรีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของประเทศชาติด้วยให้ความสุข
อืม อ่า
อืม
ให้รอยยิ้มกับประชาชน
ครับ
ใช่ก็ตอนนี้เห็นมีดนตรีคอนเสิร์ตอยู่ด้วย
ร้องเพลงอย่างเดียวไม่พอนี่เขาบอกเขาเตรียมจะไปฝึกอะไรด้วย
ใช่
ใช่เขาเคลียร์งานอยู่
รอดอ
เรียนงานอยู่
เขาเคลียร์งานอยู่เพราะว่าเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จก็ไปฝึกรอดอใช่
ต้องฝึกด้านภาคสนาม
ใช่ค่ะจริงๆมันต้องฝึกปีนี้ทีนี้ต้องทำเรื่องเยอะมากเป็นว่าต้องทำจดหมายใหญ่เนี่ยไปปีหน้าเพราะว่ายังมีถ่ายละครเรื่องหงส์
ไหม
อืม
อ๋อ
นะคะแล้วก็ยังมีถ่าย
โอ้ของพี่อ้อมพงษ์พัฒน์เหรอ
ใช่ค่ะมีเล่นเรื่องหงส์กับพี่เจนนี่กับพี่โทนี่รากแก่น
อ๋อ แล้วน้องไม่ต้อง
ไม่มีเล่นเป็นนางเอกงิ้วนะ
เขาเป็นน้องสาวใช่ไหมเป็นน้อง
อ๋
เล่นเป็นน้องสาวพี่เจนนี่แล้วก็
สาว
อ
น้องสาวเจนนี่
ร้องเพลงงิ้วด้วยนะคะแบบเขียนตัว
แล้วน้องไม่ต้องสู้ ต้องบู๊ไหม
ไม่ค่อยบูค่ะร้องงิ้วค่ะ
น้องเจนนี่บู๊
ใช่ค่ะ
จริงๆเห็นภาพเขาตอนแบบว่าแต่งแบบว่าใส่เป็นอุปรากรแบบเต็มยศด้วยนะ
ใช่คือเปลี่ยนไปคนละคนนะคะ
แล้วหนูเล่นคู่พี่โทนี่
ใช่ค่ะ
พี่เจนนี่คู่กับ
พี่บอยปกรณ์ใช่สนุกสนานกันใหญ่
บอยอ่า อ๋อต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนค่อยฝึกรอดอ
ใช่รู้สึกว่าคือเราอยากทำหน้าที่แต่ละอย่างให้เต็มที่เพราะว่า
แล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าเนี่ยพี่ก้องเป็นผู้จัดเนี่ยก็จะเล่นคู่กับพี่ถูกไหม
อืม อ่ะ
อันน่ะ
อ่า
ได้เลย
ค่ะ
กลัวไหมเนี่ยฝึกรอดอเป็นตื่นเต้นไหม
พูดตรงๆค่ะไปอย่างไปมาแล้วรู้จักรุ่นจริงๆจะเป็นรุ่น98
อืม
โอ้โหพูดตรงๆว่า มันร้อนมากค่ะแล้วก็ฝึกช่วงมีนาถึงพฤษภานะคะ
ไม่ต้องกลัวพี่ไปมาแล้ว
อันนั้นน่าคิดดูนะคะอย่างพี่ก้องยังไปมาแล้วเลยนะคะแล้วเราผ่านได้
อืม
เขาชนไก่
ยังไง
ผมก็รับใช้ชาตินะผมไปศึกษาต่อต่างประเทศแต่ว่ากลับมาเกณฑ์ทหาร
หนูต้องไปที่ไหน น่า
อ่าไปจับใบดำใบแดงมาเรียบร้อย
แต่พี่ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย7 วัน
อันนั้นหนัก อันนั้นลำบากหน่อย
โอเคครับแล้วนี่อยากจะรับใช้ราชการไปถึงระดับไหนครับเนี่ย
ค่ะ โอ้จริงๆระดับไหนเรามันไม่สำคัญเท่ากับณปัจจุบันที่เราทำอยู่คือเราได้ทำในสิ่งที่เป็น ช่วยชาติด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามันเป็นเกียรติกับชีวิต
ครับผม แหมมันมียศร้อยตรีติดอยู่ตรงนี้มันแบบภูมิใจอ่ะ
ใช่แล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นยศไหนก็ตามแต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจเราใจเราเนี่ยมีความอยากรัก
ถูกครับถูกต้อง
สถาบันทั้งชาติศาสน์กษัตริย์เราคิดว่าเราอยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่อะค่ะ
วันแรกที่แต่งชุดทหาร ไปหาคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อเห็นแล้วพ่อว่าไงบ้าง
โหเป็นอะไรที่ คือตอนแรกเนี่ยคุณพ่อยังไม่เห็นเขาเห็นในรูปก่อน
อืม
เพราะว่าเราโพสต์ไปอะไรเงี้ยพอกลับมาบ้านมาเห็นคุณพ่อแบบเขายิ้มเขาก็หน้าบานเลยค่ะก็สไตล์คุณพ่อคือไม่พูดอะไรแต่ยิ้ม
เออ มีความสุข
ใช่มีความสุขแล้วสามีก็รู้แล้วว่าเขามีความสุขก็อยากจะ สานต่อความสุขของเขาให้ดีที่สุดก็
ครับ
อยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
อืมเป็นความคิดที่ดีมากๆครับผม
วันนี้นะเราก็ขอบคุณน้องหมีมากน้องหมีคะมีอะไรจะฝากให้กับผู้ชมรายการบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ฝากผลงานดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับทุกอย่าง
ฝากผลงานนะคะตอนนี้ก็มีหนังสือ โอ้โหน่ารักมากหนังสือรัก
เล่มหนึ่งอันนี้ยังขายอยู่ครับผม
ใจใช่ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าจะมีเล่มที่สอง
ยังค่ะ ปีหน้าจะมีเล่มที่2ชื่อการเดินทางของรักใจนะคะแล้วก็จะมีเพลง
ครับ
Pictures in My Mind ที่บอกไปเมื่อต้นรายการนะคะแล้วก็จะมี
ครับผม
ตอนนี้มีเพลงด้วยเป็นเพลงคืนรอยยิ้มให้คนไทย
อ่า
ไปฟังกันได้แล้วเหมือนกันใน
ครับ
YouTube นะคะแล้วก็จะมี
ครับผม
ครับละคร
พี่คิดก่อนนะละครมีละครเรื่องหงส์
เรื่องหงส์
ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะเล่นเป็นอมวย
ครับ
ค่ะแล้วก็มีซิทคอมลูกพี่ลูกน้องด้วย
โอ้โหเยอะเนาะ
อืม เยอะมากผลงาน
โตเกียวปีหน้าพี่ไม่ได้ไปฝึกรอดอปีนู้นถึงจะได้ไป
แหมก็ได้คุยกับน้องมันมีมาเยอะนะครับนอกจากผลงานแล้วยังมีความคิดดีๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ
แต่หนูก็ไปนะคะ
ใช่
เยาวชนทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
จริงค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องมัดหมี่นะคะขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
พิมดาวพันสมัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
คุณแม่ก็น่ารัก
ครับผม
โอ้โหเจออยู่ประจำเลย
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วผมต้องรีบไปเชียร์บอลด้วย
ไอ้ยะ
ผมต้องผม
ผมดิฉัน
ก็ต้องขอขอบคุณนะวันนี้เสื้อของกองเองจากเธียเตอร์เหมือนกันค่ะ
ครับผม
เธียเตอร์สามเตอร์ชั้น3ค่ะ
ครับนี่ก็ของแป้งเองครับผม
ผมแป๊กเองเข้ามาเองประจำของเขา
ของมันมีซินาด้าค่ะ
นี่
ซินาด้าไทยแลนด์เพราะว่าเราต้องรักของไทยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับผมโอเค
เจอกันใหม่นะคะกับรายการ Celebrity Wanted นะคะทุกวันศุกร์นะครับทางช่อง True Insight วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ